ทุกคนคงจะเคยได้ยินวงดนตรีแตรวงแบบในคลิปเมื่อกี้กันมาบ้างแล้วนะคะ โดยส่วนมากเราคงจะได้ยินบ้างในงานบวชงานมงคลต่างๆ วันนี้เราก็เลยจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับวงแตรวงให้มากขึ้นกันค่ะ
ประวัติวงดนตรีแตรวง แตรวงเป็นวงดนตรีที่ใช้ในยุโรปและสหรัฐอเมริกามาแต่โบราณ ในกิจการของกองทัพ การฝึกแถวการเดินสวนสนามในพิธีเกียรติยศ และการประโคมในพิธีเฉลิมฉลองของรัฐหรือราชสำนัก ใช้เครื่องดนตรีตระกูลเป่าทองเหลืองและลมไม้ ในสมัยโบราณเรียกรวมๆว่าบราสแบนด์ ต่อมาได้พัฒนาขึ้นมาเป็นมิลิทารีแบนด์ แตรวงมีขึ้นในเมืองไทยเมื่อรัชกาลที่สี่ เป็นการเป่าแต่เพลงฝรั่งสำหรับนำทหารเดิน เมื่อตั้งแถวคำนับก็เป่าเพลง God Save the Queen ตามแบบอังกฤษ พอถึงรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มีบันทึกชัดเจนว่า แตรวงทหารเรือเรียกว่า แตรวงทหารมารีน วงแตรวงทหารมหาดเล็กถือกำเนิดในสมัยรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนี้เอง ได้พระกรุณาโปรดเกล้า ให้พระเจ้าน้องยาเธอกรมหมื่นอดิศรอุดมเดชเป็นผู้บังคับการ และก่อตั้งแตรวงทหารราบขึ้นมาเป็นครั้งแรก ต่อมาแตรวงทหารได้เจริญรุ่งเรืองมาเป็นกองดุริยางค์ทหารบกในปัจจุบัน
ประเภทบทเพลง บทเพลงที่ใช้แบ่งออกเป็นสามกลุ่มดังนี้ หนึ่ง กลุ่มเพลงพิธีกรรมที่ใช้ในงานมงคล เช่น งานทำขวัญ งานฉลองพระเพท ในอดีตจะนิยมบรรเลงเพลงไทยเดิม ประเภทเพลงโหมโรง เพลงเถา เพลงสองชั้น และเพลงหน้าพาทย์ต่างๆ สอง กลุ่มเพลงแห่ หรือเพลงเดินขบวนในงานมงคล นิยมใช้กลาวตะลุง คลื่นกระทบฝั่ง ทะเลบ้า แต่ปัจจุบันแตรวงไม่ค่อยนิยมเล่นเพลงดังกล่าว จะใช้เพลงรำวงหรือเพลงสมัยนิยม สาม กลุ่มเพลงพิธีกรรมที่ใช้ในงานอวมงคล เพลงที่บรรเลงเป็นเพลงไทยสำเนียงมอญมากกว่าเพลงไทยสำเนียงอื่น เช่น เพลงมอญอ้อยอิ่ง เพลงนางครวญ เพลงธรณีจันทร์แสง
ลักษณะการบรรเลง
ประเภทเครื่องดนตรี หนึ่ง กลุ่มเครื่องเป่าประเภทลมไม้ เช่น แซกโซโฟน สอง เครื่องเป่าประเภททองเหลือง เช่น ทรัมเป็ต ทรอมโบน เครื่องประกอบจังหวะ ได้แก่ กลองใหญ่ ฉิ่ง ฉาบ และกลองทิมทอม นิยมใช้เครื่องเป่าประมาณ ห้าถึงเจ็ด ตัวในการบรรเลงแตรวง สาม สากลประเภท เช่น เบส กีตาร์ และเครื่องเสียง รวมถึงการนำนักร้องเข้ามาร่วมในการบรรเลงแตรวงด้วย